ตอบ ห้า คำถามโพล Top Wholesale สวัสดีครับ Truth for Tour ความจริงเรื่องทัวร์วันนี้มาเดี่ยวนะครับ ประกาศผล Top Wholesale ไปเรียบร้อยแล้ว ก่อนการประกาศและหลังการประกาศก็จะมีได้ยินนะครับ ทั้งคำถามความไม่เข้าใจข้อกล่าวหาต่างๆ หลายข้ออยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะถือโอกาสมา ชี้แจงนะฮะว่ามีอะไรบ้างที่ถูกตั้งคำถาม จะมาให้คำตอบข้อเท็จจริงกันตรงนี้แหละครับ สรุปมาเอาแบบเด็ดๆห้าข้อนะครับ ข้อที่หนึ่ง โพลนี้สร้างความแตกแยกในวงการ อืมตอนนี้ก็ผ่านมาก็พักหนึ่งแล้วนะฮะยังไม่เห็นว่ามีอะไรแตกแยกนะครับ จริงๆแล้วทุกวงการ อะไรก็ได้อะเขาก็มีการจัดอันดับทั้งนั้นนะครับ วงการภาพยนตร์วงการดนตรี แม้กระทั่ง สายท่องเที่ยวเขาก็มี สนามบินยอดเยี่ยม สายการบินยอดเยี่ยม ก็ไม่เห็นมีอะไรเขาก็ทำกันมาทุกปีนะฮะไม่เห็นโดนใครว่าทำให้แตกแยก หรือ เมื่อก่อนอะ wholesale หรือสมัยนี้ก็ตามเนี่ย wholesale ก็จัด เอเย่นยอดเยี่ยมนะฮะแล้วก็เชิญขึ้นไปรับรางวัลอะไรเงี้ยก็เห็นคนที่ไปรับก็น่าระรื่นมีความภูมิใจนะฮะส่วนคนที่ไม่ได้ก็อาจจะคิดว่าสักวันต้องได้บ้างอะไรแบบเนี้ย ก็ไม่เห็นแตกแยกนี่ครับเขาก็จัดได้นะฮะก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้คิดว่าเดี๋ยวมันจะแตกแยก เรื่องที่สอง กลัวว่าเดี๋ยวข้อมูลรั่วไหลจะทำให้เอเย่นที่มาโหวตเสียหายได้ อย่างเช่นเอเย่นนี้สนิทกับ wholesale นี้แต่ว่าถึงเวลาดันไม่โหวตให้นะฮะแล้วจะไปเข้าถึงหู wholesale แล้ว wholesale จะไม่พอใจ เออผมจะทำไปอย่างนั้นทำไมครับ คือเป้าหมายเนี่ยอยากจะให้โพลนี้มันเกิด เพราะว่ามันเป็นประโยชน์ต่อวงการ แล้วผมจะไปแบบให้ข้อมูลมันรั่วแล้วได้ประโยชน์อะไร มันไม่มีเหตุผลนะฮะ และไอ้ ข้อมูลการโหวตทั้งหมดเนี่ยมีผมรู้อยู่คนเดียวนะครับ แม้กระทั่งน้าดอยเนี่ยก็ไม่ทราบผมไม่เคยแชร์เลยนะฮะ พอผมคำนวณประมวลผลเสร็จประกาศก็จบนะฮะ ข้อมูลนั้นก็คือเก็บไว้เลยโดยที่ไม่หยิบมาดูอีก มันไม่รั่วไหลหรอกครับนะฮะ ไม่มีใครได้ประโยชน์จากการทำให้ข้อมูลรั่วไหล ประเด็นที่สามนะครับก็คือ ทัวร์น้ำดี ได้เปรียบคนอื่น คือมันก็จะเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนหน่อย ซึ่งน้าดอยก็ ทราบแล้วก็บอกกับผมตั้งแต่ต้นว่า โครงการนี้แกจะ ไม่ยุ่งนะฮะ เพื่อหลีกเลี่ยงข้อคอรหา แล้วแกก็ไม่ยุ่งจริงนะครับ ยกเว้นอาจจะช่วยประชาสัมพันธ์บ้าง หรือว่าบอกกล่าวแบบมาทำคลิปคุยกันอะไรบ้างอะแต่ว่าแกก็พยายามจะนิ่งที่สุด แต่ทำไมคะแนนแกเยอะ ก็อธิบายได้ดังนี้ครับ คือเราประชาสัมพันธ์โครงการนี้ไปหลายช่องทางนะฮะ ก็มีทั้งเพจของเราเอง แล้วก็กลุ่ม ไลน์ นะฮะ ซึ่งกลุ่ม ไลน์ เนี่ยก็จะมี ทัวร์ไทย สี่จุดศูนย์ Agent Club TTAA เราก็รู้ว่าแต่ละกลุ่มอ่ะเขาก็จะมีเจ้าถิ่น ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ กลุ่มนี้มีแฟนคลับ โฮลเซลนี้เยอะหน่อย กลุ่มนี้แฟนคลับโฮลเซลนี้เยอะหน่อย แต่เวลาเราส่งข่าวออกไปอ่ะ กลุ่ม TTAA Agent Club สั่งให้ลบนะฮะ บอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ก็จะเหลือแต่ กลุ่มทัวร์ไทย สี่จุดศูนย์ ที่ไม่ได้ให้ลบ ทีนี้มันก็เลยจะกลายเป็นว่าแฟนคลับของกลุ่มนี้ก็จะทราบข่าว แล้วก็เข้ามาเยอะ เพราะเราก็มีการรณรงค์เป็นระยะใช่ไหมครับ ในขณะที่สองกลุ่มนี้ก็ปิดไงครับ ก็ไม่เห็นแปลก เพราะที่แฟนคลับของคนที่สนิทกับกลุ่มนี้ ซึ่งก็มีทัวร์น้ำดีอยู่ด้วยเนี่ย ก็จะเข้ามาโหวต เราก็เปิดกว้างทุกกลุ่ม แต่ว่าสองกลุ่มนี้เขาปิดเองนะฮะ เพราะฉะนั้นจะมาบอกว่า ไม่แฟร์อย่างเงี้ย ก็ไม่ได้นะครับ คุณก็เปิดสิครับ ใช่ไหมฮะ ก็ก็แค่นั้น ประเด็นที่สี่ครับ ทำไมจัดโฮลเซลยอดเยี่ยม ทำไมไม่จัดโฮลเซลยอดแย่ไปเลยนะครับ อ่ะ อันนี้ผมเข้าใจในความรู้สึกนะครับ เวลามันมีข่าวไม่ดีอ่ะ เราก็อยากจะรู้ว่าใคร แล้วก็อยากจะประจานนะฮะ ซึ่งมันมีความสะใจอยู่ในนั้น แต่ว่า ถ้าเราจะเอาผลลัพธ์ที่เป็นประโยชน์ การ เลือกจัดโฮลเซลยอดแย่เนี่ย มันน่าจะเกิดยาก แล้วมันก็จะย้อนกลับไปที่ข้อสงสัยที่บอกว่าสร้างความแตกแยกอะไรพวกนี้ มันก็จะดูเป็นจริงขึ้นมาได้ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องลบไงครับ คือเราก็มีเป้าหมายในการที่จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องทัวร์เหมือนกันนะฮะ แต่ เราขอเลือกวิธีที่มันเป็นแบบสร้างสรรค์ดีกว่า เราสรรเสริญเจ้าที่ทำดี แล้วเราก็อยากจะให้เจ้าที่ไม่ได้ติดอันดับเนี่ย ขยับตัวเองอัปเกรดเพื่อให้วันหนึ่งได้เข้ามาติดกับเขา แบบนี้วงการเราน่าจะดีขึ้นนะครับ เรื่องสุดท้ายครับ เรื่องที่ห้า โพลนี้ไม่มีประโยชน์ ก็คือประโยชน์อะผมว่านานาจิตตังนะครับ แต่ว่าเวลามันมีเรื่อง เทขึ้นมาทีนึงอะเราก็จะได้ยินเสียง บ่นเสียงแบบ คือตอนนั้นอะความเห็นจะเยอะมากนะครับ แต่เวลาทำจริงนี่ไม่มีความเห็นเท่าไหร่นะฮะ พอตอนนั้นก็จะบอกว่า น่าจะมีการจัดอันดับ น่าจะมีการ แบ่งมาตรฐานอะไรแบบนี้ก็มากันเยอะเลย เออ แล้วทำยังไงครับ คือหลักหลักการน่ะเราเห็นด้วยนะครับ แต่ทำยังไง ถ้าคุณจะตั้งกรรมการขึ้นมาสิบคนมาเลือกเหรอ คุณก็จะบอกว่า เฮ้ย นี่มันลำเอียง ไบแอส พวกใครพวกมันอะไรอย่างเงี้ยไง แต่ถ้าเราเปิดกว้าง โหวตเข้ามา มันก็ไม่ลำเอียงเพราะใครก็โหวตได้ใช่ไหมครับขอให้เป็น retail ที่มีใบอนุญาตถูกต้อง ถ้าวิธีนี้ไม่มีประโยชน์วิธีไหนมีประโยชน์ครับ ทุกครั้งเวลาเกิดเรื่องแล้วพอคนถามว่า ทำยังไงถึงจะ ไม่โดน wholesale เท คำตอบนะครับถามไปสิบคนสิบคนตอบแบบนี้ครับ ให้ถามเพื่อนให้หัดมีเพื่อนแล้วถามเขาว่าเจ้าไหนดีอย่าอยู่คนเดียวโดดๆตกลงการหาคำตอบจากเพื่อนก็แปลว่ามีประโยชน์ใช่ไหมครับ อ่ะระหว่างการถามเพื่อนกับการดูผลโพล อันไหนมีประโยชน์มากกว่ากันครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ เอ่ยชื่อเลย Best International ได้รับการโหวตเป็นอันดับหนึ่งนะครับ จากโพลนี้มีผู้โหวตห้าสิบบริษัท สมมติคุณไปถามเพื่อนหนึ่งคนนะ คุณอาจจะไปเจอคนที่เขาไม่ได้ส่งก็ได้ เพราะว่าในบรรดาห้าสิบบริษัทที่โหวตเข้ามาเนี่ยก็มีบางบริษัทไม่ได้โหวตเลยหรือโหวตในอันดับที่แบบไม่ได้สูงมากอะถ้าคุณไปถาม คนนี้ก็บอกไม่รู้ไม่ได้ส่ง อ่ะไม่ได้ส่งก็อาจจะตีความว่า เอ๊ะไม่ดีหรือเปล่าหรือเจ้านี้บอกว่าอ๋อก็โอเคเพราะว่าโหวตไปประมาณอันดับ เจ็ดแปด อะไรเงี้ยก็ไม่ได้ดีมากอ่ะคุณก็เชื่อเขาคุณก็อาจจะเลือกที่จะไม่ส่งใช่ไหมครับ แล้ว คุณว่า ถามเพื่อนกับโพลอ่ะ อันไหนที่คิดว่าข้อมูล ตรงกว่ากัน อ่ะ เอาประสบการณ์ส่วนตัว มีบริษัทหนึ่งใน top ไฟว์เนี่ย ผมก็ไม่ได้ส่งครับคือผมก็ มีเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ใช่ไหมสมมติว่ามีคนมาถามผม ว่าเจ้านี้ผมก็บอกผมไม่ส่งผมเฉยๆไม่ค่อยชอบอะไรอย่างนี้แล้วเขาก็ เชื่อ แต่ผลโพลออกมาติด top ไฟว์ป่ะ คุณว่าถ้าเป็นคุณคุณจะเชื่อใคร ผมว่ามันชัดเจนนะครับแค่นี้ก็บ่งบอกอยู่แล้วการที่คุณจะถามเพื่อนเพื่อให้ได้ ผลลัพธ์ที่น่าเชื่อถือกว่าโพลนี้ คุณต้องไปถามให้มากกว่าห้าสิบบริษัทมันถึงจะน่าเชื่อถือกว่าถ้าไม่อย่างนั้นนะครับ ยังไงโพลก็ชนะครับคือมันไม่มีวิธีไหนที่แก้ปัญหาทัวร์เทได้เบ็ดเสร็จหรอกครับ แต่ก็ยังดีกว่าที่ผ่านมาพอมีปัญหาเททีแล้วก็โอดครวญทีแล้วก็บอกว่ารอแก้กฎหมาย ผ่านไปสองเดือนเทอีกก็รอแก้กฎหมายรอไปห้าปีสิบปี ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้แก้นะครับแล้วระหว่างนี้เราจะปล่อยตัวเองไปตามยถากรรมเหรอครับ วิธีนี้ ไม่ได้แก้เบ็ดเสร็จแต่อย่างน้อยมันก็พอช่วยได้นะครับอย่างน้อยถ้าเราเลือกยี่สิบบริษัทนี้มันก็มีความอุ่นใจ ขึ้นมามากกว่าที่เราแค่จะไปเที่ยวถามคนนู้นถามคนนี้นะฮะก็เห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็แล้วแต่ละครับก็ ถึงตอนนี้ก็ขอบคุณ ทุกท่านที่มาโหวตนะครับ แล้วก็ทุกท่านที่ช่วย กระจายข่าว เรา คิดว่าเวลามีวิกฤตเรามาร่วมมือกัน ดีกว่าเก่งหลังไมค์ เก่งบนแป้นคีย์บอร์ดนะฮะแล้วถึงเวลาก็ไม่ทำอะไรเลย ปีนี้ได้คนโหวตห้าสิบบริษัท ปีหน้าขอสักร้อยนะครับ แล้วเรามาร่วมสร้างสรรค์วงการนี้ไปด้วยกัน ขอบคุณสำหรับการชมนะครับ เราไว้ติดตามกันใหม่ สวัสดีครับ